เราต้องไปให้สุดนะ
ไปให้สุดนะครับ อันนี้เรามาพามาชมนะครับ ภาพวาดสี
ตะกี้กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งกลับไป
อยู่
บอกว่าถึงจุดสอง <laughs> ถึงแล้ว
อยู่ที่ผาแต้มนะครับ ผาแต้ม เป็นอะไรที่สวยงามอลังการ Amazing
ดูแล้วก็จะมีแต่ผู้อาวุโส
ถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนจะเป็นหน้าผาสูงเลยนะครับ หน้าผาสูง
กลุ่มผู้อาวุโสก็จะมาเที่ยวฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ผาแต้มนะครับ เรามาเที่ยวเนี่ย คือถ้าอายุ 60 ขึ้นเนี่ยเข้าฟรี ถ้าบุคคลทั่วไปนะ ผู้ใหญ่ใน 40 รถยนต์ 30 นะครับ
อันนี้คือ
60 ขึ้นไปฟรีนะครับ ค่าธรรมเนียมการเข้า
ค่ะ
อันนี้เราจะเห็นนะครับภาพสีนะครับ จุดที่สอง จุดที่สองนี้อยู่จุดผาแต้ม เราก็จะเห็นว่าเป็นภาพอะไรบ้างนะครับ ด้านบนดูอาจจะยังไม่ชัดนะครับ เหมือนกับเป็นรูปอะไรสักอย่าง แต่เขาก็จะนำจำลองมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีช้างนะครับ แล้วก็มีภาพเต่า เต่ารอยฝ่ามือ ปลาบึก ปลากระเบนน้ำจืดนะครับ รวมทั้งเครื่องมือจับปลาของชาวอีสานที่เราเรียกว่าตุ้มนะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมจุดที่สามกันต่อครับ